ปัญหาทางใจ มีทางแก้ไข จะเครียดจะเหงาจะเศร้าหรืออ่อนล้าสับสนวุ่นวายมากมายปัญหา มีทุกข์ทางใจ ระบายออกมาชีวิตมีค่า แวะมาเติมวัคซีนใจ
คุณผู้ชมคะมีคำคำหนึ่งค่ะที่พูดกันอย่างมากมายทีเดียวนะคะสำหรับคนที่เคยผ่านสมรภูมิของการป่วยด้วยโควิดมาก่อนนั่นคือลองโควิดค่ะแต่สิ่งที่พูดกันนั้นก็เป็นเรื่องของการป่วยทางกายนะคะแต่สิ่งที่คนไม่รู้ก็คือว่าลองโควิดนั้นส่งผลกระทบถึงจิตใจด้วยค่ะวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากนายแพทย์บุรินทร์สุระอรุณสำริดค่ะผู้อำนวยการกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิตกรมสุขภาพจิตจะมาพูดคุยนะคะถึงผลกระทบต่อจิตใจภายหลังโควิด สิบเก้า คุณหมอคะมีไหมคะลองโควิดทางใจ
มีครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าอาการมันคงไปด้วยกันทั้งทางกายแล้วก็ทางใจ นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามหลายคนพูดมาว่าหลังหายป่วยโควิดแล้วเราติดโควิดไปแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนเดิม
มันทำไมไม่เหมือนเดิม
อืม
นะครับเราก็พบว่ามีส่วนหนึ่งจริงๆนะครับเป็นส่วนค่อนข้างเยอะด้วยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มีความรู้สึกว่าหลังสามเดือนไปแล้วเนี่ยตัวเองก็ยังมีอาการไม่เหมือนเดิมนะครับยังมีเหมือนอาการต่อเนื่อง หรือบางทีอาจจะเป็นอาการที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่มันยังคงอยู่กับเราแต่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะไม่ปกติ
บางคนบอกเหนื่อยมากขึ้นบางคนบอกว่ามันไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนั้นก็เป็นมันมันเป็น
ครับ
คาบเกี่ยวระหว่างกายกับใจจริงๆแล้วมันเป็นกายหรือใจคะ
จริงๆแล้วเราคิดว่ามันเป็นกระบวนการของตัวการติดเชื้อนะครับที่มันอาจจะมีผลต่อระบบเรื่องอวัยวะต่างๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีใครรู้จริงๆว่าตัว พยาธิสภาพมันน่ะมันเกิดอะไรนะครับแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาทั้ง ทั่วโลกเลยที่เขาเจอมาเนี่ยก็พบว่าภาวะลองโควิดเป็นภาวะที่เริ่มมีความสำคัญแล้วก็มีการให้ความสำคัญมากขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะครับก็จะเป็นอาการเรื่องถ้าทางกายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเหนื่อยง่ายนะครับหายใจไม่อิ่ม
อาการลองโควิดทางใจนี่มีสัญญาณยังไงให้รู้ได้บ้างคะว่าเรามีอาการแล้ว
อาการ ลองโควิดทางใจเนี่ยสัญญาณส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเหมือนกับทางกายเลยแต่เป็นกลุ่มอาการทางเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพจิตหรือทางด้านจิตใจนะครับที่เราจะเจอจริงๆก็คือว่าหลังหายป่วยโควิดไปประมาณอย่างน้อยเนี่ยสามเดือนเราพบว่ามีกลุ่มอาการกลุ่มนี้ที่มันยังไม่หายดีหรืออาจจะเป็นมากขึ้นก็ได้ในบางคนนะครับก็อาการส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องนอนไม่หลับมีเรื่องของความรู้สึกกลัววิตกกังวลเยอะอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายไปจนถึงเรื่องของอาการซึมเศร้านะครับซึ่งปกติไม่เคยเป็นมาก่อน
อืม ซึ่งซึ่งมันก็นอกเหนือจากอาการทางกายที่บางคนบอกว่าเหนื่อยไม่มีแรงอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คืออันนั้นก็เป็นอาการทางกาย
ครับ
แต่เรื่องของอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายนี่ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันมีใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับจากการสำรวจของเราเนี่ยครับที่เราได้ไปสำรวจในผู้ป่วยโควิดที่เขาหายดีแล้วนะครับแล้วก็ หายไปแล้วสามเดือนเราก็ยังพบว่า อาการของเขาเนี่ยพบว่ามีเรื่องของอารมณ์แปรปรวน นะครับอารมณ์ไม่เหมือนเดิมนะครับขึ้นขึ้นลงลง นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นเรื่องของอาการซึมเศร้า นะครับที่จะเจอได้เยอะจริงๆเนี่ยคือภาวะวิตกกังวล วิหรือกลัวไปทั่วเลยโดยที่คิดไม่ออกว่ามันกลัวอะไรแต่มันกลัวนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนอนไม่หลับ สองอันหลังเนี่ยเจอได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
คือนอนไม่หลับนี่อาจจะเป็นกลัวไปติดเชื้ออีกหรือว่าบางคนเท่าที่ฉันเคยคุยนะคะก็คือว่าเหมือนกับกลัวว่าเชื้อมันยังอยู่ในร่างกายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะส่งผลต่อการคิดวนเวียนอยู่ตรงนั้น ตรงนี้เนี่ยเราต้องดูแลยังไงคะคนกลุ่มนี้
จริงๆเรื่องสำคัญของลองโควิดนะครับมันไม่ได้สำคัญว่า จะเป็นหรือไม่เป็นแต่สำคัญที่ว่าถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับมันอย่างไรนะครับแล้วก็อยากให้รู้ว่าถ้ามันมีหลายๆอาการพร้อมๆกันเนี่ย คุณอาจจะอยู่ในกลุ่มของลองโควิดแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งที่จะแนะนำนะครับถ้ามีอาการกลุ่มนี้อย่างเช่นเอาเอาตัวอย่างเช่นนอนไม่หลับนะครับก็อาจจะ
อืม
ให้รับรู้ตัวเองไว้ว่าเอออาจจะต้องมีเรื่องของการพยายามเข้านอนให้ตรงเวลานะครับมีเรื่องของการนั่งสมาธิหรือจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยฟื้นฟูตัวเองให้พยายามหลับให้ได้นะครับ
เรียกว่าจัดระบบการนอนของตัวเองใหม่ค่ะ
จัดระบบการนอนใหม่ ใช่ครับจัดระบบการนอนใหม่นะครับ
อ่า
รวมทั้งเรื่องของการใช้สุขนิสัยการนอนนะครับอย่างเช่น ถ้านอนไม่หลับเนี่ย ก็ให้ลุกไปทำอะไรสักนิดสักหน่อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำอะไรเบาๆนะครับไม่ใช่ทำอะไรรุนแรงหลังจากนั้นเนี่ยค่อยกลับมานอนพักนะครับตื่นขอให้ตื่นตามเวลา ถ้าในเวลาระหว่างวันเนี่ยถ้าจำเป็น ง่วงมากไม่ไหวนะครับบางคนจะง่วงตอนบ่ายๆสายๆเนี่ยก็ขอให้งีบนิดเดียวเพื่อให้การนอนเนี่ยมันชดเชยไปในเวลาถัดไป
นอกจากอาการอย่างที่คุณหมอว่าแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่จะทำให้คนที่เคยเป็นโควิดแล้วเนี่ยมี mental health นะก็ต้องเรียกว่าทางใจนะแย่ลงไปอีกเรียกว่าเป็นลองโควิดซ้อนลองโควิดที่เป็นทางกายค่ะ
ที่เราจะเจอได้เยอะนะครับก็คือเรื่องของความวิตกกังวลความกลัวที่ยังมีอยู่บางคนหายช้าบางคนหายเร็วบางคนต้องให้เวลาในการปรับตัวอย่างน้อย สามถึงหก เดือนเพราะฉะนั้นอาการวิตกกังวลเนี่ยถ้ามันมีอาการค่อนข้างเยอะก็อาจจะอยากให้สังเกตอาการของตัวเองเนี่ยแล้วค่อยๆหาวิธีในการจัดการตัวเองเบื้องต้นนะครับอย่างอาการวิตกกังวลที่เราจะเห็นบ่อยก็คือมีความรู้สึกว่ากระวนกระวาย มีความรู้สึกว่ากลัวโดยที่ไม่รู้กลัวอะไรแต่มีความรู้สึกว่ามันยังไม่เสร็จเรียบร้อยยังไม่ดีคิดมากนะครับ บางคนคิดมากจนกระทั่งนอนไม่ค่อยได้นะครับรวมทั้งเรื่องของมีความรู้สึกว่าไม่จดจ่อไม่มีสมาธิอยู่กับเรื่องอะไรมีแต่ความรู้สึกกังวลแล้วก็อยู่นิ่งไม่ได้นะครับอาการพวกนี้เขาเรียกว่าเรื่องของวิตกกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญในการจัดการวิตกกังวลเนี่ยก็คือเบื้องต้น อาจจะลองหลับตาถ้ารู้สึกว่ามีความฟุ้งซ่านหรือวิตกกังวลเยอะนะครับ ลองหายใจเข้าหายใจออกนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยครับคือฝึกการหายใจ
ก็เหมือนการทำสมาธิไปด้วยนะคะจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ครับเรื่องจดจ่อเป็นเรื่องสำคัญเพราะเวลากังวลเนี่ย สมองเราจะกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายไปทั่วเลยเรานึกไม่ออกว่าจะเป็นอะไรบ้างเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือกลับมาอยู่กับตัวเราเอง วิธีง่ายที่สุดที่กลับมาอยู่กับตัวเราเองคือบางทีหลับตาแล้วหายใจเข้า หายใจออกนะครับอยู่กับลมหายใจของตัวเองสักพักหนึ่ง บางทีสักนาทีหนึ่งเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
ถ้าพยายามทุกอย่างแล้วเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเนี่ยค่ะต้องมาพบกับจิตแพทย์ไหมคะ
จริงๆแล้วลองโควิดนั้นนะครับเราถือว่าตอนนี้จะเริ่มมีเรื่องของระบบบริการแล้วก็จะเริ่มเป็นที่รู้จักกันในหลายๆที่นะครับถ้าสงสัยเนี่ยครับอาจจะถามคุณหมอหรือปรึกษากับหมอที่เขายังนัดติดตามอาการอยู่นะครับว่าเอ้ยมีอาการนอนไม่หลับนะมีอาการรู้สึกวิตกกังวลเนี่ย มีอาการเข้าข่ายลองโควิดไหมคุณหมอจะมีการประเมิน นะครับให้ได้นะครับว่าอาการตรงนี้น่าจะเข้าข่ายหรือเปล่านะครับแล้วคุณหมอเองก็อาจจะแนะนำการดูแลที่ลึกขึ้น หรือถ้ายังไม่ดีขึ้นก็จะคุณหมออาจจะแนะนำเรื่องของการให้กินยาร่วมกับการจัดการอาการของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ดีขึ้นก็สามารถที่จะรับคำปรึกษาได้นะครับทางสายด่วนสุขภาพจิตหรืออาจจะทางเกี่ยวกับโรงพยาบาลทั่วๆไปครับ
ค่ะค่ะไม่ประมาทกาดอย่าตกค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอบุรินทร์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะ จิตใจเป็นเรื่องสำคัญค่ะ และที่สำคัญก็คือคุณหมอบอกแล้วนะคะว่ายังไงก็ตามเรายังต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานค่ะ แต่อยู่อย่างไรให้ปราศจากความกลัวแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะ พบกับรายการวัคซีนใจได้ทุกวันเสาร์ค่ะ หกนาฬิกายี่สิบนาทีจนถึง หกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ และก็ใน Facebook Fanpage วัคซีนใจซีซั่นสองค่ะ ฝากทุกคำถามทุกคอมเมนต์ของคุณนะคะ และทุกคำถามมีคำตอบเช่นเดียวกับทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แวะมาเติมวัคซีนใจ ปัญหาทางใจ มีทางแก้ไข จะเครียดจะเหงาจะเศร้าหรืออ่อนล้าสับสนวุ่นวายมากมายปัญหา มีทุกข์ทนใจ ระบายออกมาชีวิตมีค่า แวะมาเติมวัคซีนใจ